คำเตือน คลิปนี้หรือช่องนี้มีเนื้อหาที่หยาบคายหยาบกระด้าง และคำพูดไม่ไพเราะเสนาะหู และเนื้อหาในคลิปนี้รุนแรงและป่าเถื่อนใครที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะกรุณาเลื่อนไปดูช่องอื่นหรือคลิปอื่น หรือหาผู้ปกครองมาให้คำแนะนำด้วย และใช้การปั่นจักรยานทุกครั้งที่รับชมขอบคุณครับ พร้อมอย่างทุกคน
อีกุโซอย่าไปละ ตั้ง6 คน
8แล้ว
วาดที่อะไรวาดอะไรก็ได้ใช่ไหม
อันนี้โหมดหาอะไรเนี่ย
ว่าอะไร
หมดธรรมดา
โอ้ธรรมดาว่าอะไรวะเนี่ย
วาดอะไรก็ได้แล้วแต่จะมีคนวาดตามเรามั้ง
ไอสัตว์โหมดเลียนแบบไม่ใช่โหมดธรรมดา
อ๋อเหรอ
โหมดธรรมดามันจะให้เรากำหนดโจทย์
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
วาดแบบแอบสแต็กไม่ต้องมีอะไรไม่คิดอะไรทั้งสิ้นหัวโล่ง
แย่แล้วไอ้สัตว์
อย่าขับผลงานตัวเองทุกคน
กุลีจักรวาลใหม่เดี๋ยว
ไอ้
โอ้ยเฮียเฮียเอ้ยแม่งนมเม็ดหก
นมอะไรนะ
น้ำมันเม็ด
เสร็จแล้วทุกคน มิน่าไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้
ไอ้เฮีย
ไอ้สัสกูเจอของใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยขนมปังแทบพุ่งเลยสัส ใครว่าควยอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เสร็จแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทำอะไรวะเนี่ย
ได้ใครกูได้ของใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย เป็นน่องมาเลยไอ้เหี้ย ชุบแป้งทอดเลย
ไก่ทอดไอ้เหี้ย
เหี้ยว่าควยอะไรวะไอ้สัตว์
กูเสร็จแล้วอะเอ้ยกูเพิ่มรายละเอียดนิดหน่อยดีกว่า
เหี้ย
ไอ้ฟังเพลงแจ๊สแล้วก็ เล่นแบบวาดรูปเออ
วาดรูปไง เหี้ยสัตว์ เขาเรียกว่าศิลปินขั้นสูง
เหลือเวลาไม่กี่วินาทีตั้งเออเหี้ยเสร็จแล้ว
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย
โอ้
ขอร้องแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูหิวจริงอะเนี่ยกูเจอน่องไก่ทอดเลยไอ้เหี้ย
สมการเรื่องแค่นี้ฉันรู้ดี ฉันจะกันเดี๋ยวเธอคิดทุกวิธี มันก็พอรู้ มันร้องไงวะไอ้เหี้ย นักวิทยาศาสตร์อะ ไม่ นักวิทยาศาสตร์ไม่ต้องการคำอธิบายเสมอไปหรอก <laughs> กูจำเนื้อไม่ได้
ได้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 
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยยังวาดไม่เสร็จเลย
มันหอยหรือมันเอาแน่ไอ้สัตว์
อะไรวะไอ้
ไอ้มึงว่าใช่ไหม
เรารู้ไงอะ
อะไรไม่รู้ได้ไงแล้วว่าเป็นกูอะ
<laughs> กูขำอ่ะ
โอเค
ไอ้เอ้ยมึงเจออะไรบอกเพื่อนดิ
อ่ะเสร็จแล้ว
หอยหรือ มันเขียนอะหอยหรือ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเขียนด้วยอือ หอย หรือ ขี้ กูใส่รูปยิ้มไปให้ด้วยเอา
เฮ้ย
ข่วยเฮีย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไวเกิน
คืออะไรอ่ะอุ้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ย หน้าโคตรเหี้ย
โทรศัพท์มือหรืออะไรวะ ไม่มีดอกบัวอยู่ใกล้ด้วยสุด <laughs>
ถ่ายน้องไก่สีอะไรวะเนี่ย
เหี้ย ไอ้สัสเอ้ย
น้องไก่
น้องไก่สีเหลืองรู้ป่ะน้องไก่สีเหลือง
เหลืองไหนวะ
เหลืองไหนก็ได้เป็นเหลืองพอ
น้องไก่สีเขียว
ไอ้เหี้ย
น้องไก่สีเขียว
น้องไก่แม่กูสีเขียวไอ้สัตว์ฮัลโหล
<laughs> โอ้นายจะปีนขึ้นไปใช่ไหมอ่ะจอนนะฮะ จอน กูนึกว่าปลาดุกบินได้ไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียง่ายๆอันนี้
ไอ้เหี้ย กวางไอ้สัตว์
มากูวาดง่ายๆเลยนี่
ไอ้เหี้ยคนโซโมฮอกเนี่ย
นี่ นี่
ไอ้ว่าอะไรวะเนี่ย
สัตว์ fuck you asshole
กูวาดขี้ด้วยไอ้สัตว์ คือว่าไอ้เหี้ยไอเจออันสาหัสมาแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยเงียบไปแล้วเนี่ย
สาหัสอยู่เหมือนกันที่แบบมันง่ายมันง่ายจนจำไม่ได้อะ
ง่ายจะจำไม่ได้
<laughs>
<laughs> สี่เหลี่ยมหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ใครวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันง่ายจนจำไม่ได้อีกแล้วเนี่ย
มันง่ายขนาดนั้น
ไม่รู้ว่าอมองกุลไม่รู้อมองกุล ว่าอมองกุลอะ ไม่รู้เลย
เฮ้ยกูวาดขี้ไม่ทัน
<laughs> วาดกี่ไม่ทัน
<laughs>
<laughs> โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออ
โอเค
ไอโยมีคนหลุดครับ
นี่ มา
ไอตันโย
ขอโทษนะขอโทษ ขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ไม่พี่เฟิร์น
เจอ มึงเจอกูแน่
เดี๋ยว
daddy
เดี๋ยว
ไอ้
มึงเจอกูแน่
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงวาดอะไรเนี่ย กูก็ว่าล่ะกูเจอตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูวาดไม่เสร็จด้วยนี่
วาดไม่เสร็จไอ้เหี้ย
เลย
สุดเท่อ้าวสุดเท่ไอ้เหี้ย
เจอกูเจอกู
พ่อมึงเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยฟาวคอนเลยสัตว์
ไอ้สัตว์เกาเอา
ฟาวคอนต่างหากไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกลายเป็นดักแด้เฉยเลยไอ้เหี้ยโย
จี้จี้จี้
ไอ้เหี้ยนี่ว่าคุยอะไรโคตรทะลึ่งไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ่าหลุดหลุดหลุด
โอเคโอเคถัดไป
อืม
ไอ้เหี้ย
ของถัดไป ดูของเอิร์ธนะครับของเอิร์ธ
เออว่าแหละโอ้โหมีกรอบด้วย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกรอบมาอย่างสวยไอ้เหี้ย
ดูกรอบไอ้เหี้ยสุดเท่ดิไอ้สัตว์กรอบแม่งโคตรจังไรไอ้เหี้ยวงกลมม่วงตัวขีดไอ้เหี้ย
โอ้ยยังเหมือนยังเหมือน
นี่ไงไอ้เหี้ย
แล้วของไอ้บอลไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนอะ
ของไอ้โย เฮล
เอาไอ้เหี้ยเหี้ยแล้วก็แล้วบอก
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้ของไอ้ไอ้อ๋อไฮ กูก็รู้กู
เหี้ย
อันนี้เอามันไม่ทันหลุด
อ่ะ หลุด ไอ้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 ของมึงเลยของมึงดีกว่า
อันนี้ของกู
ซุปเปอร์ไซย่าไอ้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ดูดิเพื่อนเราวาดอะไรมาดูดิ ไอ้เหี้ยไปรุ่นเทสฟิลพ่อมาไอ้สัส
เทสฟิล
โคตรจังไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโยวะ
ไอ้เหี้ยสีหกไอ้เหี้ย
ลงสีไม่ทันแหละไอ้เหี้ยคนเนี้ย เอา
ทำมาก่อนสี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ย
มันฉีกไปนู่นวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยใครเรียกไอ้เหี้
ไอ้โคตรฉีกเลย
ยคุณผู้ชมเขาเรียกว่าการ evolution แบบใหม่ไอ้สัตว์จากมนุษย์กลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ไอ้เหี้ยวาดยากเกินกูลูกบากใส่แม่งเลย
มนุษย์เหลือสี่เหลี่ยม ช่างมนุษย์เหลือสี่เหลี่ยม
ลุงบอล
วาดยากเกิน ลูกบากแม่งเลยไอ้เหี้ยจบ
ของกู ขี้
ไอ้เหี้ยพี่ขี้เลย
กี่หมด
ขี้ไอ้เหี้ยมันขี้ไม่ทันไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนั่นขี้หรือเรือใบไอ้สัตว์กูถามจริง
ก็เหลือใบแหละที่เป็นขี้
โอ้ย
ของไอ้บอลดูของไอ้บอลนะอุ้ยเชี่ย
เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยโทบี้แม็กไว
ไอ้เหี้ย
เราพี่แม็กไปวะ
ตึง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 
บูลลี่แม็กกู
นี่ไงสัตว์
ไอ้คนที่ชื่อหอยนี่ใครวะ
ตัวอะไรไม่รู้เลย
โย
ไม่ใช่โยมันตัวเอสนี่
ใช่เลย
หอยอะใครไม่รู้จำไม่ได้นี่
อ้าว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโยกลายเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อไอ้เหี้ยผมตั้งมาจากไอ้ที่ตัวเหี้ยนี่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรกันเป็นแครอทไปแล้วดูของกูดิ
อีวิวแดนแกเป็นอะไรวะเนี่ย
สัตว์ดีไง
ไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้ย
เหี้ยชูนิ้วกลางแม่ง
เอิร์ธ เอิร์ธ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 เหี้ยชูจับขี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าต่อยเอิร์ธนี่เอง
จับขี้ไอ้เหี้ย
ว่ามันคืออะไร
อะไรเนี่ย
อะไรอะถือดอกไม้
เอาเป็นว่าไปกันต่อเลยนะครับ
เอาครบ
อันนี้ของพี่เฟิร์นนี่โอ้โทรศัพท์โอ้กู
พี่เบิร์ด โอ้โห
โอ
ว่าอะไรเหี้ย
้
โอ้โห
กูว่ากูได้ต่อใครสัตว์
โหว่าอะไรไปว่าไม่
โอ้โ
นี่เจอ
ว่าอะไรวะเนี่ย
ห
ของกูไอ้เหี้ยนี่ไง
เฮ้ย
มันกลายเป็นผีเสื้อดอกไม้ไปแล้วจากหัวใจ
ผีเสื้อไอ้
มึงดูดีๆไม่ใช่ผีเสื้อเลย
มันต้องมีคนฉีกแน่เลย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้หลุดก่อน ซันโย
เอาละ
เป็นตัวว่างเปล่าตัวธรรมดา
นี่ไอ้กูต่อจากคนนี้เลย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ให้กูจัดให้นี่ไง
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงดูจากสเกลข้างบนน่ะไอ้เหี้ยมันไปอย่างนั้นได้ยังไงวะไอ้สัตว์
โอ้โห
พวกคุณรีบมากเกินไป
ไอ้เหี้ยลดสเกลลดทอนลงมา
ไอ้เหี้ยไม่กลายเป็นไอ้เหี้ยถ้วยมาม่าอะไรไอ้เหี้ย
อะไรไม่รู้คืออะไร
ถ้วยมาม่าไอ้เหี้ยดูของไอ้
ต่อใครวะอ๋อต่อยไอ้
กูก็
ไอ้เหี้ยแม่งของไอ้แม่งกลายเป็นยานอวกาศแล้วไอ้เหี้ยมึงดูดิ
อ๋อต่อยไอ้ว่ะ
ดูของไอ้บอลไอ้นี่ไงเอา
นี่ไงเอามงกุฎ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บองกูซี
เอามงกุฎ
มาถัดไปดีกว่า
ไม่รู้
เท่
สุดเท่ครับสุดเท่
เนี่ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไอโอ๊ตนี่ของมึงเหรอ
มันไม่อยู่ละ
โอ้แม่งแบบดับปิดปีไปเลย
เฮีย ไอ้เอิร์ธยังมีใช้ที่เลยค่ะคณิตไอ้เหี้ยดูของกู ไอ้สัตว์
ไอ้สัส
ดูหอย
ไอ้
โอ้
ไม่มีแค่สี่นิ้วแล้วมันมีแค่สี่นิ้วนะ
เหี้ย ชก
ไอ้เหี้ยมาต่อกูไอ้สัส
เออ
เอาได้ไอ้เหี้ยมหากรรมการ
ไอ้เหี้ย
เอ้ย มากำนิ้วกลางว่ะรอบเนี้ย
นิ้วกลางกันหมดเลยเหี้ย
แม่งไปเดี๋ยวนิ้วกลาง
เอา
ไอ้เหี้ย
โอเคดูของพี่เฟิร์นดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันกลายเป็นเหี้ยแล้ว
กลายพันธุ์กลาย
มันล้ม
อะไร
พันธุ์
เหลวตั้งแต่ไอ้บอลไอ้เหี้ย
วะเปล่าวะ
โอเคดูของซันโยครับ
มันก็เลยแบบเป็นตัวอะไรไปแล้ว
ดูของซันโย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยดูดิ
ไก่
น้องไก่
เหี้ยน้องไก่ไอ้
ไอ้เหี้ยกูปวดหัวเลยมันก็มาง่ายเกินบางทีอ่ะ
นี่กูเอาเหมือนเลยนี่ไง
ดีศิลปะขั้น
เดี๋ยวมึงเจอกูกูฉีกกูฉีก
นี่ไอ้เหี้ยโอ้มีกระดูกไอ้เหี้ยมีกระดูกด้วยไอ้สัตว์ ดูของกูไอ้เหี้ยนี่นั่งไข่หน้าบ้าน
โอ้โหเหี้ย
ดีไง
ไอ้ฟิวมึงดูได้ไงว่าเป็นน่องไก่วะมึงดูของไอ้เอิร์ธได้ไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้
กูว่าสุดยอดเลย
จินตนาการกูขั้นสูงโอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกลายเป็นแครอทไปแล้วไอ้เหี้ย
มันจะกลายเป็นแครอทกับคอนเน่ไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่เหมือนที่ตัวอุณหภูมิคนเป็นไข้อะตอนแรกอะถ้าเกิดไม่ลงสีนะ อ๋อหมดแล้วโอเครอบแรกก็จบเพียงเท่านี้โอ้ยเอ้ยยัง
ยังพี่เฟิร์น
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
แครอท ลูกโป่ง
ขี้
อะไรอะ
คอนเน่เฮียคอนเน่
คอนไอ้เหี้ยคอนเน่
สุดเท่ครับ อ่ะ
I feel like.
โอ้อะฮะ ไอ้เหี้ยไข่
เป็นไข่เฉย
อะไรอ่ะ
หอยอะ
อ๋อ
มันต้องคุยดิสกันเว้ย
เออ
ไอ้จอร์จพิมพ์มา
มึงก็ส่งดีดไปให้มันดิ เอ้ยเราเหลือเราไปเข้าไปดิสมัน เฮียกลายเป็นหอย เฮียหอย ไอเอิร์ธรับช่วงต่อเฮีย เอ้ยพี่เฟิร์น ฮี
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
กูว่าแล้ว
ยี
อยู่นะไอ้เหี้ย
อย่าไปโลอย่าไป
อยู่นะ
ยาโอ้โห
อย่า
สเกลจริงไอ้โยมาสเกลจริง โอเคเดี๋ยวเริ่มรอบใหม่